ในความเชื่อของคนไทย ถ้าเราขอพระอะไรสักอย่าง แล้วเราสำเร็จอ่ะ เราจะต้องทำสิ่งที่เราพูด ขอให้ได้เล่นละครกับพี่หลิง
哦，佢嘅願望嗰陣時係希望。
เรื่องแรกเลยใช่ อันนี้เรื่องจริง แต่บอกว่าเนี่ยขอให้ได้ซีรีส์เรื่องใจซ่อนรัก จะได้เล่นกับแบบจะได้เออเล่นด้วยกัน
ขอแค่เพียงสิ่งเดียว ถ้าแม้นมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะเมตตาหนูสิได้บ่ขอให้เจอกับคนที่เขาจริงใจ คนที่เพิ่นบ่มีพันธะใดๆ คนที่พร้อมจะมีแค่หนูคนเดียวอยากได้อีหลี ท่านเจ้าข้าเปิดดวงชะตาให้เจอคนฮักหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย ท่านเจ้าข้าเปิดดวงชะตา
ก็ไปขอแล้วก็ได้ ก็เลยต้องไปกับ
ให้เจอคนฮักหนูจริงสักที ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย หนูสิรำแก้บน
ถวาย
ถวาย
ขอมาแล้วเนี่ยคนเนี้ย